เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผม TOURU SEN นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Palworld นะครับผม วันนี้มีอัปเดตเล็กน้อยนะครับ เป็นอัปเดต skin นะครับ Halloween Zoe นะครับ Custom แล้วก็เป็นชุด Depresso นะครับ ไอ้เจ้าชุด Depresso เนี่ยเราสามารถใส่ได้ด้วยนะครับผม ส่วนชุด Zoe เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่ได้ลองใส่ ยังไม่ได้ลองทำนะครับ แต่เห็นว่าชุดของ Depresso เนี่ยเราใส่ได้ Zoe น่าจะอาจจะเป็น skill ให้เขาอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราใส่ได้นี่จะ work เกินไป แจ๋วเกินไปนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับ ชิ้นส่วนพิษนะครับ venom 100 อัน แล้วก็ผ้า High Quality นะครับผม 20 อันนะครับ เอาไปส่งที่ NPC ตัวใหม่ที่ใกล้ๆกับ อลิซาเบธนะครับผม เดี๋ยวผม warp ไปเลยเนาะ แต่ว่าอลิซาเบธอันนี้ตรงนี้ครับ มันจะอยู่แถวๆนี้ ริมแม่น้ำนะครับผม ก็ว่าทำไมกดใน <laughs> กด warp ไม่ได้ รอแป๊บนึงครับ ต้องมา warp ที่แท่น Pal Box โอเค ไปกันเลย อะไรวะ อุกกาบาตลง <laughs> ภาพปุ๊บ warp มาปุ๊บ อุกกาบาตลงหัว โอเคครับ มันจะอยู่แถวแถวโอ้แถวไหนวะ แถวนี้แหละครับ นี่นะครับ ทำไมมอนเต็มเลย What the fuck <laughs> ตายหมดแล้ว โอ้ย อะไรกันกับเนี่ย เดี๋ยวต้องรอเกิดมาครับ นอนไปแล้ว โอ้ my god เนี่ยครับ ต้องเอาผ้านะครับ ชิ้นส่วนเวนอม ชิ้นส่วนพิษกับ ผ้ามาส่งนะครับ ที่นี่นะครับผม เอาเป็นว่า ตายไปแล้ว <laughs> โอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษครับ โอเค เราไปคุยกับโซอี้ทำ quest ชุดของโซอี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ตัด โคตร shot feel เลยให้ตายเถอะ โอเคนะครับ มาเริ่มที่ quest โซอี้ก่อนก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆทำ quest ก่อนหน้านี้ของโซอี้ไปแล้วนะครับ จนได้ในส่วนของ กิสโบนะครับ ที่มีโซอี้ขี่ด้านหลังมานะครับ ก็ให้ไปคุยกับโซอี้ทีแล้วเราจะได้ในส่วนของ แปลนนะครับ เป็นแปลนชุดโซอี้ Halloween costume นะครับ แล้วชื่อ quest จะเป็นในส่วนของนี่ครับ Happy Halloween นะครับ ให้เราไป craft ชุดโซอี้นะครับ ไม่มีอะไร ยากนะครับผม นี่ craft มาเลย1ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้โซอี้นะครับผม โคตร shot feel เลย ไม่งั้นเรา เอาสองอันนี้ไปส่งแล้วได้ชุด Depresso มาใส่แล้วครับ มันไม่มีอะไร แค่เอาของไปส่ง โซอี้ไปไหนแล้ววะ โซอี้ เดินไปไหนแล้ว พุ่มยาก็เยอะเหลือเกิน เรียกใหม่ โอเค เอามาคุยกันก่อน โอเคครับ เนี่ย ส่ง quest ให้กับ ส่งชุดให้กับเธอเลยนะครับ ถ้าเราไปคุยแล้วเขาจะส่งแฟนกลับมา เรียบร้อย ทีนี้ ก็คุยอีกทีหนึ่งนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ครับ quest ต่อไป เขาให้เราไปทำในส่วนของ ไปฆ่าพวกนี้ครับ ไปพวกไอ้พวกโจรนะครับ นี่ 30 ตัวนะครับผม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมตัดคลิปไปทีนะครับ ฆ่าเสร็จ เดี๋ยวค่อยมาคุยกับเธออีกที โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 30 ตัวนะครับ 30/30 แล้วเมื่อกี้ผมแวะไปดูในส่วนของ Depresso นะครับ เหมือน NPC จะเกิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอส่งเฟซตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะกลับไปคุยกับโซอี้ อะ อย่ามานะ <laughs> อย่ามานะ โอเคนะครับ เรากดคุยเลยนะครับ แล้วทีนี้เขาให้ quest เรามานะครับ ซึ่งเราเตรียมของไว้อยู่แล้ว ก็กดส่งได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อย ทีนี้ชุดจะเด้งเข้าตัวเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดใส่ได้เลยนะครับ ซึ่ง defense จะน้อยนะครับ ผมแนะนำให้ไปใส่เป็นในส่วนของ skin จะดีกว่านะครับ นี่ <laughs> โอ้ยผมลืม ผมปิดหัวไว้ นี่ครับ นี่ไง โคตรปั่นนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปคุยกับโซอี้ครับ โซอี้อยู่ไหน กดเรียกมาใหม่แล้วกัน โอเคนะครับ ก็กลับมาคุยอีกทีหนึ่งนะครับ mission ต่อไป เราต้องไป ฮะ ได้ยังวะเนี่ย แป๊บนึงนะ ทำไม <laughs> เหมือน quest ซ้ำเลย โอเค สักครู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันเสร็จแล้วเหรอ เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ มันให้เราไปทำ quest ซ้ำเพื่อเหรอ <laughs> ไปไหนแล้ววะ ขออนุญาต พอใส่ใหม่ นี่เป็นไง น่ารักกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เหมือนจะเป็นชุดของน้องนะครับ เราไม่สามารถใส่ได้นะครับ โอเค รู้เรื่องนะฮะ จริงๆผมอยากใส่ ให้ตัวละครผมเองดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวละครผมก็เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ลองไปดูที่โต๊ะดิ ได้ปะวะ น่าจะไม่ได้เลย body ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เราสามารถใส่ได้แค่ชุดของ Depresso เท่านั้นนะครับ โอ้โห เกมไม่รู้ใจเลย อยากใส่ชุดน่ารักน่ารักเหมือนโซอี้บ้างอ่ะ โอเคนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม